นะแล้วสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่วันนี้มามาเที่ยวที่ไหนของเบฟมาทำอะไรลูก
คุณดีเจเบฟ
โอ้ดีเจเบฟมาทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย
มาว่ายน้ำ
ที่ไหนมาทำอะไร มาเนี่ย
มา กางเต็นท์
แล้วอะไรอีก
มาว่ายน้ำ มาเล่น้น้ำด้วย
โอ โอ้โห
เดี๋ยวให้ดูท่า
เอาดิอ่ะ โอ้โห ดูดูท่าเขานะครับ วันนี้พาน้องเบฟมาแคมปิ้งนะครับ โอ้โห ดูคน
วันนี้มีสไลด์เต็มเลย
จัดไป ลุย
นางครับผืนใหญ่ตรงไหนอ่ะ
ตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางคือตรงไหน
กลางระหว่างสองเต็นท์น่ะ
อืม ไม่ได้ถ้างั้นกูต้องเถิบเต็นท์
ถ้างั้นก็ไม่ต้องล่มแล้วแหละ
อืม
ไปเล่นน้ำกับหลาน
ต้องค้าง มันไม่ล่มหรอก อย่างน้อยนั่งกลางคืนมันยังกันน้ำค้างได้ไง
เบฟเก็บสาหร่ายขึ้นมาโชว์หน่อย เก็บสาหร่ายขึ้นมาโชว์เพื่อนๆหน่อย เป็นไง โอ้โห ได้สาหร่ายมาแล้วครับ เก็บสาหร่ายขึ้นมาดูหน่อย เร็วเก็บสาหร่ายขึ้นมาดูหน่อย
พ่อครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาว่ายน้ำตรงฝั่งนู้นดูนั่น
ไปเลย ลุย
เดินตามมานะ
ครับผม ลุย
สามสองหนึ่ง
ไป ว้าว ไปแล้วนะครับ
สาหร่ายติด
ไปเลย
ความรักมาก
โอ้โหสาหร่ายเต็มเลยนะครับทำให้เป็นอุปสรรคต่อ การพายห่วงยางของเบฟมากเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห เบฟพายห่วงยางทวนน้ำเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นภาดูดาวนะครับ ที่กางเต็นท์เปิดใหม่เลยพาเบฟมาลุยเลย วันนี้ เบฟดำน้ำโชว์หน่อยดำน้ำโชว์ เร็ว ลุย ดำน้ำหนึ่งสองสามโอ้โหนั่นดำน้ำเหรอน่ะดำน้ำเก็บสาหร่ายก่อนเร็ว
ดำน้ำต้องใส่แว่น
อ๋อ ไม่เอาแว่นมา โอเค โอเค
แม่ เอาแว่นให้หน่อย
เด็กๆเต็มนะครับ แต่ว่ายังไม่ลงมาเล่นกันเลยเด็กๆ น้ำเด็กๆเล่นได้นะครับ ไม่ลึก ไม่ไหลไม่แรง
แล้วเหรอฉันเหลือไปถึงนู่น